สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ออโต้คาร์การาจช่องที่รวมทุกเรื่องราวรถยนต์และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด วันนี้เรามีข่าวสุดร้อนแรงที่จะทำให้คุณตื่นเต้น สองพันยี่สิบหก Thailand Missile ใหม่ล่าสุดกับ สองพันยี่สิบหก New Zealand เอช ยี่สิบ มาแล้ว อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาค พร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยและราคาที่ทุกคนอยากรู้ อย่าพลาดเลยครับเราจะพาคุณไปรู้ทุกข้อมูลตั้งแต่ดีไซน์การใช้งานไปจนถึงราคาล่าสุด ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยกับ สองพันยี่สิบหก Thailand Missile หรือที่รู้จักในชื่อ สองพันยี่สิบหก New Zealand เอช ยี่สิบ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก การเปิดตัวครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้วงการเทคโนโลยีกลาโหมไทยตื่นเต้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมและความสามารถทางยุทธศาสตร์ของประเทศ สองพันยี่สิบหก New Zealand เอช ยี่สิบ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศ การตรวจจับเป้าหมายระยะไกล หรือแม้แต่ภารกิจเชิงรุกด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เอช ยี่สิบ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์อัจฉริยะระบบนำร่องด้วยดาวเทียมและการควบคุมระยะไกลที่แม่นยำทำให้มันสามารถยิงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย เรื่องการดีไซน์ถือว่าทันสมัยและแข็งแรง โครงสร้างของ เอช ยี่สิบ ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่มีความทนทานสูงทำให้สามารถพกพาอาวุธได้มากขึ้นโดยไม่กระทบต่อประสิทธิภาพการบินส่วนหัวจรวดมีระบบตรวจจับที่สามารถติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง และสามารถปรับมุมยิงได้อย่างยืดหยุ่น ระบบควบคุมของ สองพันยี่สิบหก New Zealand เอช ยี่สิบ เป็นอีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ระบบนี้ใช้ เอ ไอ ขั้นสูงในการวิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายตัว ทำให้ผู้ปฏิบัติการสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ระบบนำร่องแบบใหม่สามารถปรับเส้นทางบินแบบอัตโนมัติ หากมีการตรวจจับอุปสรรคหรือภัยคุกคามขณะบินนอกจากประสิทธิภาพในการโจมตีแล้ว เอช ยี่สิบ ยังถูกออกแบบให้ประหยัดพลังงานและลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ระบบการยิงและการเก็บอาวุธได้รับการปรับปรุงเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและเพิ่มอายุการใช้งานของจรวดได้อย่างยาวนาน หลายคนอาจสงสัยว่าราคาของ สองพันยี่สิบหก New Zealand เอช ยี่สิบ อยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งราคาตามข้อมูลล่าสุดอยู่ราวๆ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อหน่วยราคานี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพและความสามารถรอบด้านของมัน สำหรับประเทศไทยการมีอาวุธระดับนี้ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างมาก อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการทดสอบและการฝึกใช้งานจรวดนี้ได้ดำเนินการอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ปฏิบัติการสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำ การฝึกนี้รวมถึงการจำลองสถานการณ์จริง การตรวจสอบระบบ เอ ไอ และการประเมินความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคาม สำหรับการใช้งานในอนาคต เอช ยี่สิบ ไม่เพียงแต่ถูกใช้ในภารกิจป้องกันประเทศ แต่ยังสามารถปรับใช้ในภารกิจพิเศษ หรือการสนับสนุนกองกำลังในพื้นที่ที่มีความซับซ้อน การผสมผสานเทคโนโลยี เอ ไอ กับการควบคุมจากระยะไกลทำให้มันกลายเป็นอาวุธยุคใหม่ที่ทรงพลังและยืดหยุ่น หลายคนอาจสงสัยว่าอาวุธประเภทนี้จะส่งผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคอย่างไร การมี เอช ยี่สิบ ช่วยสร้างความสมดุลและเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตัวเอง ทำให้ประเทศอื่นต้องคำนึงถึงความสามารถของไทย และยังส่งสัญญาณว่าไทยพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ สุดท้ายนี้หากคุณสนใจเรื่องเทคโนโลยีอาวุธและการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆของไทย สองพันยี่สิบหก New Zealand เอช ยี่สิบ ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าติดตามมาก การลงทุนในเทคโนโลยีเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความมั่นคง แต่ยังช่วยกระตุ้นการพัฒนาทางวิศวกรรมและอุตสาหกรรมในประเทศด้วย สำหรับใครที่อยากเห็นรายละเอียดของ เอช ยี่สิบ แบบชัดๆ ทั้งดีไซน์การใช้งานและการฝึกซ้อมอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Car Garage และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเรื่องราวเทคโนโลยีและอาวุธสุดล้ำของปี สองพันยี่สิบหก นี่คือทุกสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Thailand Missile ลบ สองพันยี่สิบหก New Zealand เอช ยี่สิบ ตั้งแต่คุณสมบัติเด่นฟีเจอร์พิเศษไปจนถึงราคาล่าสุดและบทบาทในความมั่นคงของประเทศ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจและสนุกกับโลกของอาวุธยุคใหม่ได้มากขึ้น อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ เอช ยี่สิบ ว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ